กระเป๋าจ้า
200ค่ะ512ค่ะ
พันห้า
แสนได้ไหมคะ
หนึ่ง
ได้ก็ได้ค่ะ
สอง ราคาเท่าไหร่คะ
200ค่ะ
200แล้วไอแพดล่ะในเก่งฉันจะได้เขียนใส่หน้าฉันจะได้ไม่ต้องหาให้พีท
มาแล้วค่ะ
เขียนอะไรคะ ราคา
เออ
13900
ไม่นี่อันเนี้ย
อืม
13,900
13900 13แล้วก็ลูกน้ำแล้ว900
1 3
มาแล้ว
เปิดระบบเรียบร้อยค่ะ
9 13,900เนาะ
ใช่ค่ะ
ถูกปะโอเคไหมอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะถูกค่ะ ถูก
เขียนออกมา 100,000
มาแล้วจ้าของเกาหลี ฮะ
ไอ้เก่ง เขียนออกมา100,000
แล้วอันนั้นที่เธอให้เพิ่มใช่ไหม
เอาแล้วกวักมือเรียกหนูทำไมอ่ะ
เสื้อใช่ไหม
อืม
จะเสียเรียบร้อยบาทไซส์ M
พอพา 417
เดี๋ยวทีนี้ฉันจะไปเสื้อคุณพีทเธอฉันต่อรหัสได้เลยไหม
ฮะเสื้ออะไรเสื้อใหม่เหรอ
เสื้อยืดอย่างละตัวเออ
ได้ต่อมาสองอันเลยต่
ไม่ได้มานานมากทุกคนจ๋า
อจากอันนั้นอะต่อจากถุงอะต่อรหัสจากถุงพอพานอะได้มาเลย
15เอ้ย512เนาะต่อที่512เดี๋ยวเธอก็เขียนต่อรายละเอียดของพีทค่ะ
ใช่เป็น 513
นาฬิกาอยู่ไหน
สวัสดีค่ะหายไปนานใช่หายไปนานเพราะว่าไม่ได้มาในนี้เลยเนาะวันนี้ของเกาหลีค่ะใครรอของเกาหลีอยู่นะจ๊ะวันนี้ของเกาหลีมาให้แล้วทุกคน
417
มาแบบ ฉ่ำ
512
416บวก2เนาะเป็น3พี่จุ๋ม416เท่ากับตอนนี้เป็น3ตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ 417บวก1
มาแบบช่ำ
เป็น5ปะ
อยากได้อะไร
417
ลาววันนี้ค่าส่ง50 บาทเหมาทักข้อความเพจก่อนแล้วค่อยกลับมาพิมพ์รหัส
XXL
417มี3ตัวพี่จุ๋ม
โอเคค่ะถูกแค่นี้นะ
416มี3ตัวเหมือนกันนะตอนนี้ อย่างละ3ค่ะโอเค
สวัสดีค่ะ ของเยอะมากเธอ เยอะแบบเยอะมาก
ทักแชทไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ
ทักไว้ก่อนเลยอยู่เชียงรายอยากไปร่วมบริจาคกับพี่แก้มจังพี่พีท
จ๋า
อยู่เชียงราย
ฮะ
เขาบอกว่าอยู่เชียงรายอยากไปร่วมบริจาคด้วยจัง
ได้วันที่14ครับบนดอยเลย
โอเคมาใครอยากได้อะไรบ้างเร็วเล่าสิ มันไม่เห็นคอมเมนต์ลืมในเนี้ย ยากละ ใช้ชีวิตอยู่ยากละ ทักข้อความเลยนะทุกคนค่ะทักข้อความก่อนแล้วค่อยกลับมานะคะ ค้างไหมทำไมของหนูค้างอะ ค้าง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 หายค้างบ้างแล้วก็ค้าง
เป็นสีดำใช่ไหมคะอันนี้
อันนี้มันเน็ตเต็มเนาะเก่งเอ้ย
เต็ม เต็ม
ไอเขาเรียกอะไรนะไอ้นี่น่าจะเต็มเนาะ แบต
แบบใช่ป่ะ
เต็มอะ สวัสดีค่ะโอเคจริงไม่เห็นคอมเมนต์ใช่เนี่ยมันเห็นแต่ว่ามันเห็นไม่ครบนึกออกไหมมาทุกคนวันนี้ของเกาหลีนะคะอยากเริ่มต้นที่อะไรบอก
พี่เก่ง
อืม
รอน้ำหอมน้ำหอมไม่ได้มีอะไรเลยอะน้ำหอมยังไม่ได้มีอะไรใหม่เลยอะสิ
โอเครู้แล้วไม่เป็นไร
ฮะผู้สาว น้ำหอมยังไม่ได้มีอะไรใหม่อะ
พี่จุ๋ม พี่จุ๋มเปลี่ยนรหัสแล้วมาทางนี้เนาะ
จ้ะ
ขึ้นละ ผมดูระบบละ
ลิปที่หนูทาก่อนไหมยัง เอาไหม สีลิปที่หนูทาค่ะเอาไหมเอาไหม สีสวย เปลี่ยนภาษา
บอกพี่ดึงให้ก็ได้นะ
โอ้โหยากอยู่นะคะ เครื่องเนี้ย มันเป็นยังไง น่าจะเป็นบ84พี่เก่ง
บอก84ใช่
หนูก็แก้ราคาไปได้อยู่ดี
เดี๋ยวแก้ให้ตรงนี้ก็ได้
อ๋อได้ง่ายละ
เบอร์02นะ
ใช่ค่ะอ่ะ
โอเคค่ะ
สีลิปที่หนูทาค่ะตัวนี้ สีสวยมาก ราคาดีด้วย
250
ปกติหนูเอาเหลืออยู่10หรอ ใช่หรอ
ใช่ค่ะ
สีสวยออกโทนส้มแบบนี้ เหลืออยู่10อันสุดท้ายปกติหนูขายอยู่ที่250บาทวันนี้ใครเอาหนูให้ราคาแค่ 199อุ้ยค่ะแก้เลย199บาทพอค่ะ199บาทพอรหัสคือบอยไม้1เอ้ยไม่ใช่บอยไม้
พี่แก้เลยนะ 84
84ค่ะบอยไม้84ค่ะบอยใบไม้84สีนี้ใครเอาพิมพ์ได้เลย รีวิวของคร่าวๆวันนี้เหรอโอ้โห เธอเอาอะไรอ่ะกิฟอีมิส วิกเกิล
บอ84
ลิปมีเครื่องสำอางมีไม่เยอะ กระเป๋า เบลลี่กอม มีฉ่ำ ทักข้อความเพจเขาให้มาพิมพ์รหัสระบบถึงจะดูดนะ รหัสคือบอยไม้84คือลิปสีที่หนูทาอยู่ตอนนี้นะคะใครเอานะคะ พิมพ์บอยไม้84ได้เลยนะคะพิมพ์บอยไม้84ได้เลยเหลือ3แท่งสุดท้ายค่ะ
ค่ะแป๊บนึงนะคะ
น้องเหลือ 3อันสุดท้ายแล้วนะคะนะน้องเหลือ3อันสุดท้ายนะใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะบอใบไม้84นะคะสำหรับลิปนะปกติราคาอยู่ที่290 250 บาทวันนี้หนูให้แค่
199 บาทค่ะ
199 บาทเท่านั้นใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะวิกเกิลใช่ไหมอ่ะต่อไปอันนี้น่ารักมากอันนี้จะเป็นตัวของพวงกุญแจนะคะ จะเป็นตัวของพวงกุญแจแบบนี้น่ารักมากนะคะน่ารักมาก เธอได้2ชิ้นอันนี้มันเป็นของเขาเรียกอะไรอันนี้คือของเกาหลีเหมือนกันเนาะตัวนี้นะคะราคาแค่99 บาทเท่านั้นมี3อันจอจาน23ค่ะจอจาน23 99 บาทเท่านั้น
บอ 84หมดแล้วค่ะ
84หมดค่ะ84หมดจอจาน23นะอันนี้จอจาน23ใครเอาพิมพ์ได้เลยนะมีอยู่3อันเท่านั้นนะคะจอจาน23จอจาน23พิมพ์ดูดไหมไม่ดูดนะเธอทักข้อความเพจอย่าลืมทักข้อความนะคะอันนี้เริ่มดูดแล้วเหลือ1อันสุดท้ายสำหรับตัวนี้นะน่ารักมากเธอแล้ว99
84
บาทนึกออกปะถึงเป็นพวงกุญแจเล็กๆกระจิกกระจ้อยก็จริงแต่ว่ามันน่ารักมากจอจาน23นะคะมันไม่ดูดคนพิมพ์มาเยอะมากทักข้อความเพจก่อนค่อยมาพิมพ์รหัสนะ
จอ 23หมดแล้วค่ะ
โอเคหมดค่ะ
ฝากให้ก็ให้
ต่อไปเบลลี่กอม
ไปครับ
พี่เก่ง
ที่หน้า
หนูจะบอกว่าเบลลี่กอมหายากมากใครจะเอามันไม่ได้ mass เหมือนแบบ วิกเกิลวิกเกิล ซึ่งมันน่ารักมากมันมาเป็นตัวหมีแบบนี้
420 420
420 บาทหนูมีแค่นี้
จอจาน23ไปแล้วพี่จุ๋มบอยไม้80
มีไม่เยอะเลย
แยกออกไป
หมด ยังไม่ต้องแยก
ก่อนนะคะ
420 บาทมีไม่เยอะเลยจอจาน72น่ารักมากเฮ้ยหนูยังไม่ได้เก็บเอาดึงออกอันนึงพี่เก่ง
ที่
จอจานเท่าไหร่นะ
จอจาน72หนูยังไม่ได้เก็บจอจาน72น้องเบลลี่กอมหนูเก็บทุกอย่างที่เป็นเบลลี่กอมเพราะว่าหนูชอบมากน้องหมีสีชมพูนี้น่ารักมากใครเอานะคะพิมพ์ได้เลยโปสบู่มีไหมน่าจะมีวันที่11หรืออะไรสักอย่างปะนี่เดี๋ยวดูก่อนยังไม่แน่ใจอะแม่420 บาทใช่ไหมจอจาน72
420 บาทค่ะ
น่ารักมากแล้วน้องมาเป็นตัวแบบนี้เลยนึกออกปะ น้องมาเป็นตัวแบบนี้เลย จอจาน72เหลือ6ตัวสุดท้ายหรอแล้วมีแค่12ตัวเหรอ
ใช่ค่ะ
เพราะอันนี้หนูเก็บ1 เนาะ
เหลือ 12ค่ะ
น่ารักมากใครเอานะคะลองเบลลี่กอม เธอมันน่ารักจริงนะมันน่ารักมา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 ก เบลลี่กอมจอจาน
72
72 420 บาทเหลือ6ตัวสุดท้ายนะคะทักข้อความเพจแล้วค่อยมาพิมพ์รหัสระบบถึงจะดูดนะ นาฬิกามีหรือเปล่าไม่มีปะ
มี
มีค่ะรอแป๊บหนึ่งนะ
สีสวยทั้งนั้นเลย
ดูดไหม
มาเลยเก่ง
เหลืออีก6ตัว
อันนั้นวางไว้ก่อนแล้วก็เอา มี 84 72 23ไปแล้ว
อันนี้ฉันไม่ได้เขียน
ดินสอเขียนคิ้วมีไหมยังไม่พักของยังไม่เข้า
ฉันลงรายละเอียดไว้ตรงนี้
ของยังไม่เข้า
อืม
พวกที่มีหลายตัวฉันเขียนไว้ตรงนี้นะ
อืมอืม
ถ้าไม่ได้เขียนแสดงว่ามีอย่างละตัว
อืม
มีตัว
ที่ติดรองเท้าค่ะ
มีแค่สี่รหัสรหัสเลย
ตัวติดรองเท้า Wiggle contour มี และมีรุ่นที่เป็น contour กับไฮไลท์ด้วยที่ติดรองเท้า Wiggle แบบแยกมีทั้งอันดอกไม้และอันน้องหมี52พี่เก่ง
เท่าไหร่นะลูก
อัน52
ที่แต่รองเท้า260 บาท
ตัวละ260 บาทนะคะตัวละ260 บาทนะ ถ้าเป็นหมีจะเป็นจอจาน52ถ้าเป็นดอกไม้จะเป็นจอจาน51ดอกไม้จอจาน51นะคะหมีจอจาน52นะตัวใหญ่ๆนะคะน่ารักมาก260 บาทนะเอาไว้ติดคอกนะคะรองเท้าเนาะ260 บาท เมื่อกี้หนูพูดเหรอ250 260 260เราเอฟตัวตุ๊กตายังมา
260
ฝั่งไหนขายไปบ้างแล้วนะ
ไม่ถึง
ยังไม่ได้ขาย
อันนี้
พวงแจกระต่ายชมพูจอ23จอ51จอแล้วก็จอ72พวงแจกอมซอง
ดูดไหมคะ
ดูดขากำลังมา51มาแล้ว
มันชานิดนึงเนาะ
51 7ใช่ระบบเปิดหมดทุกอย่างแล้วค่ะ
ตัวนี้ถ้าเป็นดอกไม้นะคะดอกไม้หนูมีไม่เยอะนะดอกไม้คือ51นะคะถ้าเป็นหมีนะคะจะเป็น52นะคะถ้าเป็นหมีจะเป็น52นะ
ทักแชทก่อนนะคะ ทักแชทก่อนเนาะระบบเปิดพร้อม
อ๋อนี่ไงอันนี้ ไปหมดแล้ว
เออ
โอเค10 ชิ้นครบ
บอแบบบอ84ฮะ
ใช่
ส่งที่จุ่มเลยโอเค
มาทางนี้ทางนี้
จอ51จอ22ราคา260ค่ะ ทักแชทก่อนเนาะ ไม่ดูดอ่ะ
ไม่มีเลยเพราะว่ามีของขายมันจริง
มันไม่ดูดอ่ะระบบเปิดทุกเครื่องหน้าเครื่องหนูก็เปิดใช่
เปิด
เนี่ยเปิดทุกเครื่องเลย
ไม่ค่อยมันไม่ดูดมันเป็นไรไม่รู้
นี่ที่เอาโทรศัพท์ก็เปิด ทักแชทหรือยังเอ่ย52เริ่มดูดแล้วจ้า
ทักข้อความเพจก่อนนะคะ
เข้าไปที่เพจทักข้อความแล้วค่อยมาเอฟเนาะหน้าไลฟ์
เธอปากกา99 บาทเอ้ยไม่ใช่129 บาทได้เจ้าหญิง5แท่งเป็นแพ็คแบบนี้จอจาน29นะคะจอจาน29 129 บาทจอจาน29 129 บาทนะคะ ได้เป็นเนี่ย ได้เป็นปากกาตามนี้เลยนะคะเป็นตามนี้เลยนะ
จอจาน 29เหลือ2แท่งเนาะ
จอจาน 29จอจาน 29
หมดค่ะ
จอ29หมดแล้วค่ะจอ 29
ขอบคุณค่ะ
จอ 29หมดค่ะ
หมดแล้วค่ะ
พี่เก่ง19ต่อไปอันนี้น่ารักมากตอนแรก
มันจะ 29
ฉันว่าฉันจะเก็บไว้เองอีกหนึ่ง99
99บาท
บาทค่ะเป็น Care Bear และเป็น Care Bear กระต่ายกับเป็น Care Bear แมวแบบนี้น่ารักมาก99 บาทรหัสคือ
นี่นะเต้าหู้กินไหมคะ
จอจาน19นะคะจอจาน
19
ช่วงหายนั่นอยู่อ่ะ
19 นะ จอจาน 19นะคะจอจาน19นะ99
โทรศัพท์หายไปไหนเครื่อง
บาทใช่ไหมพี่เก่งใช่ป่าวะ
99 บาทค่ะใช่ค่ะ
99 บาทใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะจอจาน19มีแค่นี้มีไม่เยอะเหมือนกัน จอจาน19
เธอต้องการปะ
ไม่ต้องการ
จอ 19หมด
หมด
จอ 19 หมดค่ะ
แล้วค่ะ จอ19หมดแล้วค่ะ
ต่อไป อันนี้น่ารักมากๆเป็นเบลลี่กอม ดึงออกหนึ่งค่ะหนูยังไม่ได้เก็บ
รหัสกด
28เธอเบลลี่กอมฉันยังไม่ได้เก็บฉันแรกฉันอยากได้มากฉันไม่ยอมซื้อฉันก็อดทนแล้วฉันไปซื้อ เธอน่ารักมาก250 บาทสำหรับอันนี้นะเป็นเบลลี่กอม X กับวิกเกิลนะคะ250 บาทจอจาน28มีไม่เยอะ
อะไร มันไม่ได้ด้วย
จอจาน28นะคะปากกานะคะน้องเอ็กกันนะคะ250 บาทนะคะจอจาน28ใครเอาพิมพ์ได้เลยแต่ถ้าใครบอกว่าอยากได้เป็นหมีราคาเท่ากัน250จะเป็นจอจาน30อันนี้มีน้อยกว่าอันนี้มีแค่นี้เอง อันนี้จะจอจาน30เบลลี่กอมยังเหลือนะใครเอาพิมพ์ได้เลย ถ้าจอจาน28ยังเหลือนะคะระบบค่อยๆไล่ดูดนะ เบลลี่กอมน่ารักมากนะ อันนี้วิกเกิลจอจาน30จะมัน X กันมันเอาไป X อันนี้ก็คือจะมีดอกไม้ของเบลลี่กอมอยู่
กอม อันนี้นาฬิกาพี่พีทเดี๋ยวจะดึงค่ะ
มีเหลือตัวสุดท้ายถ้าไม่มีใครเอาหนูจะดึงเก็บเอง จอจาน 30
นี่นาฬิกาที่พี่บอลไปเอามานะคะอ๋อเขาฝากตุ๊กตาหมีมันด้วย
ที่ไหนอ่ะ
ใช่ค่ะ
ดูดไหม
คุณเอาไปทำรหัสยังอันนี้
ทักข้อความเพจก่อนแล้วมาพิมพ์รหัสระบบถึงจะดูดไม่งั้นระบบไม่ดูดนะคะหนูเห็นคนพิมพ์มาเยอะมากแต่ระบบมันไม่ดูด
จอจาน30 หมดค่ะปากกาหมีส้ม
จอ 30 หมดแล้วค่ะจอ 30หมดแล้วค่ะ
30 หมด เหลือ 28 ค่ะ
ตอนนี้เหลืออันนี้250 บาทนะคะ หนูจะสลับแบบราคาไปเรื่อยๆเนาะอ่ะอันนี้พวงกุญแจเหมือนกัน99 บาทค่ะอันนี้จะเป็น Care Bear ที่มันเป็นเพนกวินกับช้างเนาะเป็นเพนกวินกับช้างนะคะจอจาน20นะคะ99 บาทจอจาน20นะ99 บาทใครเอาพิมพ์ได้เลยจอจาน20ค่ะ แล้วคนนี้ฉันได้แต่อะไรก็จุ๊บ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 มาก็ไม่รู้
จาน28น่าจะไปเยอะแล้วป่ะเก่ง
จอจาน28ค่ะ
เพราะ
เหลือ 7
จอ 20
คนมันพิมพ์
แท่ง
หมดแล้วค่ะ
จอ 20 หมดค่ะ
จอ 20หมดแล้วค่ะ
นี่อ่านตรงนี้แหละ
อันนี้พี่เก่งรหัสนี้ต้องดึงออกหนึ่งจอจาน71น่ารักมาก ทุกคน